ดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสไปอิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยทำให้ผิวของเราขาว ผิวเราใสไวมากๆเลยนะคะ ในส่วนของใครที่เป็นฝ้าหน้าไม่กระจ่างใสนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เป็นผงทานาคานะคะ ในส่วนของผงทานาคาเขาจะช่วยปกป้องแสงแดดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระช่วยทำให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสนะคะ เราจะใช้ผงทานาคาอยู่ที่1ช้อนชานะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้สมุนไพรพอกหน้านะคะ ใครมีสมุนไพรพอกหน้าตัวไหนก็สามารถเอามาใช้แทนกันได้เลยนะคะ ที่เราใช้แล้วเราไม่แพ้นะคะ ทุกคนสามารถมาใช้แทนกันได้เลยนะคะ ตัวนี้ส่วนตัวสั่งมาไว้ใช้เองนะคะ เราจะใช้ผงพอกหน้าอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ หรือกะเอาตามใบหน้าของเราเลยนะคะ ทุกคน ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้เป็นแตงกวานะคะ เราจะไม่ใช้เยอะนะคะ ทุกคนใช้ประมาณนี้ก็น่าจะพอนะคะ ทุกคนในส่วนของแตงกวาเนาะ แตงกวาเขาจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ ช่วยปกป้องผิว ที่แห้งกร้านนะคะ เพราะในแตงกวาเขาจะมีน้ำมากมายกว่า 90% เลยนะคะ ซึ่งจะทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสนะคะ และป้องกันการเกิดสิวลดฝ้าลดกระลดจุดด่างดำได้อย่างเห็นผลดีเลยนะคะ เราจะใช้น้ำแตงกวาอยู่ที่ 2-3 ช้อนชา หรือกะเอาตามปริมาณตรงนี้เลยนะคะ ให้เราไปขูดไปปั่นไปบดยังไงก็ได้นะคะ ให้เรากรองเอาแต่น้ำนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนคือน้ำแตงกวาที่เราไปขูดไปกรองมาแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ กะเอาตามปริมาณที่เราทำนะคะ เราไม่ทำข้นหรือไม่ทำเหลวนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาคนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 3-4 ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคน ถ้าใครไม่มีแตงกวาก็ใช้เป็นน้ำมะเขือเทศ หรือใช้เป็นนมรสจืดได้เลยนะคะ ทุกคน ตีให้เขาเข้ากันแล้วเนื้อของเขาเนี่ยจะเนียนมากๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน เนื้อเนียนมากๆเลยนะคะ อยากให้ข้นมากกว่านี้เราก็เติมผงพอกหน้าลงไปได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนอย่างที่เคยพาทำเลยนะคะ ผงพอกหน้าตัวนี้เขาจะคล้ายๆดินนะคะ พอกไปจะเย็นหน้ามากๆเลยนะคะทุกคน พอกได้ทั้งตัวเลยนะคะผงตัวนี้ใช้ดีมากๆเลยค่ะ นี่เลยนะคะทุกคนให้เราพอกแบบนี้นะคะหลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาทีหรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะ โอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ